เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว NITCHANAN YOUNGUN ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านปากพญา ขออนุญาตในการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า OBEC Award ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ระดับปฐมวัย รหัส 003311 ขั้นกระบวนการมีทั้งหมด 6 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 การรวมกลุ่ม ข้าพเจ้าได้รวมกลุ่มจำนวน 3 กลุ่ม ขั้นที่ 2 ร่วมกันค้นหาปัญหาและเป้าหมายการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าร่วมกันเสนอปัญหา จัดลำดับความจำเป็นเร่งด่วน และเลือกปัญหา ขั้นที่ 3 ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหาและความจำเป็นต้องแก้ปัญหาเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าและสมาชิกได้ค้นหาปัญหา ร่วมกันตัดสินใจเลือกรูปแบบ และร่วมกันตัดสินใจหาแนวทางการแก้ปัญหา ขั้นที่ 4 ข้าพเจ้าและสมาชิกออกแบบกิจกรรม หาหลักการของการจัดการเรียนรู้ และมีกระบวนการเรียนรู้ที่จะนำมาใช้สามารถแก้ปัญหาได้ตรงตามเป้าหมาย ขั้นที่ 5 การมีส่วนร่วมการแลกเปลี่ยน และเสนอแนะในวง PLC ข้าพเจ้าและสมาชิก PLT มีส่วนร่วมในการอภิปรายแลกเปลี่ยน เป็นจำนวน 3 วงรอบด้วยกัน ขั้นที่ 6 การนำสู่การปฏิบัติ ข้าพเจ้าและสมาชิก มีการสังเกตการสอน การสะท้อนผลหลังกิจกรรม และการแลกเปลี่ยนผ่านระบบ ICT ในการออกแบบนวัตกรรม ได้มีการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนมีพื้นฐานหรือไม่ ปรับพื้นฐาน เพื่อดำเนินการออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านการสืบสอบ ทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ เรื่องวัฏจักรข้าว ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตสำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านปากพญา และได้ดำเนินการโดยมีให้คำปรึกษา จากการนิเทศภายในของสถานศึกษา ดำเนินการจัดการเรียนรู้ ในขั้นตอนการดำเนินการออกแบบ ข้าพเจ้าได้ใช้รูปแบบการสอนของ ADDIE Model มาบูรณาการร่วมกับพฤติกรรมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษาของดร.ขจรศักดิ์เขียวน้อยและคณะ เพื่อสร้างแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมงที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด รวมพลัง 5 ขั้นตอน โดยในกิจกรรมได้บูรณาการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลจากระบบ OBEC Content Center ประเภทวิดีโอ และสื่อจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ประเภทวิดีโอ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้ง 8 ข้อ คิดเป็น100%พร้อมทั้งมีผลงานชิ้นงานภาระงานที่ได้ปฏิบัติในช่วงกิจกรรม และมีการเผยแพร่ผลงานนักเรียน และรางวัลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้มีการเข้าพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรม การเป็นต้นแบบที่ดี ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมทั้งแบบออนไลน์และแบบออนไซต์ เพื่อพัฒนาตนเองให้ก้าวทันตามเทคโนโลยีและนวัตกรรม และส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เด็กได้รับความรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศด้านความรู้ ข้าพเจ้าได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ การวัดการประเมินผลตามที่ได้วิเคราะห์ไว้เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ ด้านทักษะส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเองและฝึกนักเรียนให้คิดเป็นขั้นตอน ด้านเจนตคติส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ข้อ และค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ การแก้ปัญหาการพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาสมรรถนะด้านการสืบสอบทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ เรื่องวัฏจักรข้าว ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตสำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านปากพญาพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน สูงขึ้นกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 ข้าพเจ้านางสาว NITCHANAN YOUNGUN ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ